มาเด้อมาเด้อ24ล้านเลิฟ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ พริกแห้งเรานะคั่วให้มันหอมๆ ไม่ได้อ่านเมน ไม่ทั่วถึงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ โอ้ยกลิ่นหอมกลิ่นหอมมาก ก็จะผัดหอมแดงกับพริกแห้งให้มันหอมหอม แล้วก็ใส่ตับที่เรานอกน้ำเมื่อกี้ไป ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะคะ โยกเข้าไปเลย สูตรนี้ไม่มี ตายตัวนะทำกับข้าว <coughs> โอ้ย ซอสปรุงรสบีบเข้าไป ใส่ผงนัวโจ้เข้าไป นี่ น้ำตาลหน่อยนึง <coughs> โอ้ย <coughs> ขออภัย <coughs> นะสีสันมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่ไก่น้อย สวัสดีค่ะ มามามาเด้อผัดกะเพราตับหมู ผัดกะเพราตับหมู <coughs> ขออภัย เคาะกระทะ ให้รู้ว่าทำกับข้าวอร่อย ชิมเบิ้ง เฮ้ย ศูนย์ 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 โอ้ย แซ่บเลยเด้ ใส่น้ำปลาเพิ่มความหอมเข้าไป เสร็จแล้วก็ใส่ใบกะเพรานะ ใส่เยอะๆ โอ้ย ควันว่ะ ผัดแห้งๆ นะ กะเพราพริกแห้งนี่มันอร่อยนะ อร่อยกว่าพริกสดนะ ผัดแห้งๆ โอ้ย มูกเริ่มมาละ ทำกับข้าวก็อย่างนี้แหละ เสร็จแล้วปิดแก๊สเลย โอ้ย ฉุนมาก นี่